รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกครัวมีอาหารที่อร่อย แต่ไม่ใช่ทุกครัวที่จะมีอาหารที่เหมาะกับสุขภาพของเราเสมอไปนะคะ วันนี้พบกับเราได้ในครัวคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ครัวคุณหมอและเมนูอาหารแสนอร่อย ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ พร้อมเสิร์ฟแล้วในเช้าวันนี้ค่ะ คุณลุงคุณป้าที่ชมอยู่ทางบ้านท่านใดนะคะ ที่เวลาทำกิจกรรมแล้ว มีอาการเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หรือว่าคลื่นไส้อาเจียน ระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่านั่นอาจจะเป็นอาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถที่จะบรรเทาอาการหรือควบคุมอาการได้ โดยการควบคุมอาหาร โดยที่อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่มีรสชาติเค็มจัด แล้วก็อาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาหารเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดน้ำคั่งสะสมอยู่ในร่างกายทำให้เกิดอาการบวมน้ำแล้วก็ทำให้ความดันโลหิตสูงตามมาได้ค่ะ เรามาลองทานกันดูดีกว่านะคะว่าระหว่างอาหารที่เราทานกันอยู่ในปัจจุบันนี้2เมนูก็คือ ข้าวต้มกุ้งกับโจ๊กไข่เค็ม2เมนูนี้อะไรที่มีปริมาณโซเดียมสูงกว่ากันค่ะ เรามาลองดูผลสำรวจจากผู้สูงอายุทางบ้านกันนะคะ ว่าผู้สูงอายุมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคำถามนี้ค่ะ กับช่วงคุณหมอขอถามค่ะ
ก็น่าจะเป็นโจ๊กไข่เค็ม ไข่เค็มน่าจะมีโซเดียมมากกว่า
ป้าคิดว่าข้าวต้มกุ้งมีโซเดียมมากกว่า
ไอ้ไข่เค็มมันเค็มกว่านี่มันชื่อมันเค็มอยู่แล้วนี่
กุ้งเราสดไม่มีโซเดียมเท่าไหร่
โอ้มันไข่เค็มแน่นอนอยู่แล้ว
กุ้งมีโซเดียมมาก
และนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผู้สูงอายุจำนวน 20 คนค่ะ โดย 12 คนบอกว่าข้าวต้มกุ้งมีปริมาณโซเดียมสูงกว่าโจ๊กไข่เค็ม แต่นั่นเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เพราะว่าเมนูที่มีโซเดียมที่สูงกว่าก็คือโจ๊กไข่เค็มนั่นเองค่ะ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดไปนะคะ ไข่เค็ม 1 ฟองมีปริมาณโซเดียมถึง 481 มิลลิกรัมค่ะ แต่ว่ากุ้ง 100 กรัม มีปริมาณโซเดียมแค่เพียง 100 ถึง 300 มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะ แต่อย่าชะล่าใจไปนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทานกุ้งในปริมาณที่มากเกินไป ก็สามารถทำให้โซเดียมสูงขึ้นได้ แล้วก็แถมด้วยคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือข้าวต้มสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยผู้ป่วยสามารถทานกันได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ชื่อของมันก็คือข้าวต้มเบญจรงค์ค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยสำหรับเมนูนี้ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษกับปากกาให้พร้อมกันเลยนะคะ แล้วเราไปเปิดครัวคุณหมอพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็คือข้าวต้มเบญจรงค์นะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่มีโซเดียมน้อย แล้วก็ยังเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปทำทานกันได้นะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองและก็คนในครอบครัว สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมีเมนูอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในรายการครัวคุณหมอสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ว่าแต่โอเคหนึ่ง ว่าแต่กุ้งก็มาจากทะเล ไข่เค็มชื่อก็มีอยู่ว่าเค็ม เอ๊ะแล้วสองอันนี้อะไรที่มันเค็มกว่ากันล่ะคะ อะไรที่มีโซเดียมสูงกว่ากันล่ะคะ เอาใหม่ค่ะ <laughs> โอเค ทุกครัวมีอาหารที่อร่อย แต่ไม่ใช่ทุกครัวที่มีอาหารที่เหมาะกับสุขภาพเสมอไป วันนี้พบกับเราในครัวคุณหมอค่ะ เอาใหม่ <laughs> 1 2 3